เมื่อวิธีเรายกมือ จิตของเราจะไปอยู่ที่ปลายนิ้วมือที่มือกระทบกันยกมือให้เป็น ระยะพร้อมทั้งกระดิกนิ้วมือไปด้วย ขันธ์ห้าจะปรากฏอยู่ที่ตรงนั้น รูปหนึ่งในขณะระยกไป บางทีก็เผลอไป บางทีก็จับได้ บางทีก็นึกคิดไปเสียที่อย่างอื่นเพลิน จะมีอาการเมื่อย มีอาการขี้เกียจ ไม่อยากยกเมื่อย แต่ให้เรารู้ว่า เราเจริญทางทุกข์ ตามอริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค การที่เราเห็นมรรค เราก็เห็นทุกข์ เห็นทุกข์ก็เห็นความรู้สึกของการยกมือนั่นเอง ขันธ์ห้าเราจะมาเกิดอยู่ที่ ปลายนิ้วมือหรือกลางใจมือหรือข้อมือของเรา เราจะสังเกตอารมณ์ เรียกว่าธรรมารมณ์ การนึกคิด ในเรื่องอดีต และในเรื่องอนาคต เราต้องกำหนดปัจจุบันอยู่ที่ฐานกายของความรู้สึกในการเคลื่อนไหวของกาย ให้เราทำความสังเกตไว้ น่าจะวูบหายไป วูบหายไปชั่วขณะหนึ่ง การวูบหายไปก็ขอให้ทำความสังเกตด้วยว่า อารมณ์ ที่การนึกคิด หรือจะได้รับรูปอารมณ์การรูปมาแล้วก็ดีหรือเสียงมาแล้วก็ดีรวมลงเป็นธรรมอารมณ์ แต่เมื่อเรากำหนดอยู่ ฐานกายในกายเนืองๆเอากายเป็นอารมณ์อยู่ อารมณ์เหล่านั้นก็จะหายพร้อมไปกับความรู้สึกด้วย ผู้ปฏิบัติต้องสังเกตด้วยนะ